สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋ก็นำกระเป๋าสองซิปฝาหน้ามาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆ แล้วพี่ๆที่มารับชมย้อนหลังก็ถามหารุ่นนี้เยอะมากเลยนะคะ ทั้งดีไซน์สวยแล้วก็ใช้งานดี และที่สำคัญราคาเบามากเลยค่ะพี่ๆคะงานเพิ่งผลิตมาใหม่ล่าสุด น้องเอ๋จะเริ่มต้นที่สีพิเศษสี rose gold ซึ่งน้องเอ๋มี สอง ใบแค่นั้นนะคะ พี่ๆคะมีแค่ สอง ใบเลย รุ่นนี้นะคะก็จะหิ้วสวยสะพายสวย ใส่ของได้เยอะสองซิปฝาหน้า ตัวนี้ค่าแรงจะสูงมาก เหมือนเอากระเป๋า สาม ใบมารวมกันค่ะพี่ๆค่ะวิธีการทำแล้วก็ขั้นตอนก็จะยากกว่ากระเป๋าซิปเดี่ยวหรือซิปคู่เพิ่มอีก สาม เท่าตัวเลย แต่ราคาจากหน่อยก็พิเศษเหมือนเดิม รวมไปถึงสีพิเศษก็จัดให้ราคาพิเศษด้วยเพราะว่ามี สอง ใบจัดให้เลยนะคะ รุ่นนี้ปกติน้องเอ๋จะผลิตมาจะเป็นไซส์ แปด นิ้ว เพราะว่าใช้จระเข้ตัวใหญ่ไซส์ เก้า นิ้วค่อนข้างหายาก ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นไซส์ เก้า นิ้วพี่ๆขาเก้า นิ้ว สูง ห้า นิ้วหนา สอง นิ้วครึ่ง ปกติแล้วนะคะพี่ๆขาแปดคูณสี่ครึ่ง แต่ตัวนี้เก้าคูณห้าคูณสองครึ่งนะคะ สวยใหญ่ใส่ของได้เยอะนะคะ ราคาปกติขึ้นห้างบริเวณขาเรียบเกรดมังกรจะอยู่ที่หลักหมื่นประมาณหมื่นต้นๆ อันนี้ลูกค้าก็เดินไปเจอกันมาเยอะแยะมากมายแล้ว แต่ราคาจากนกเอ๋นะคะจะอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งเป็นราคาที่ถูกตาแตกมากพี่ๆค่ะถ้าชื่นชอบสี rose gold นะคะ หิ้วสวยสะพายสวย มีแค่สองใบพี่ๆตัดสินใจได้เลยนะ เรามาดูกันที่เนื้องานใกล้ๆ โอ้โห พี่ๆค่ะไซส์เก้านิ้วเนี่ยก็คือต้องผลิตจากจระเข้ตัวใหญ่มากด้านหน้านะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเวอร์ชันเนี่ยพี่ๆเวอร์ชันเดิมนะ ขอบตรงนี้จะใส่หนังวัวให้ เพราะว่ามันใช้หนังเยอะพอสมควรเลยนะ เวลาเติมตรงนี้ค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นสูงเลย แต่เวอร์ชันใหม่พี่ๆขาน้องเอกก็จะใส่หนังจระเข้ให้แบบขอบเขือบใส่ให้หมดเลย ขายราคาเท่าเดิม ด้านหลังนะคะ หนังแต่เต็มแผ่นเต็มผืนผืนใหญ่เบอเริ่มเบอร์เทิมเลย พี่ๆขาดูด้านหลังนี่สองใบนี้คือสวยทั้งคู่เลย ของแท้จะต้องมีลวดลายที่ไม่เหมือนกันเลยแม้แต่ใบเดียวนะคะ ถ้าเหมือนกันเมื่อไหร่คือปลอมทันทีพี่ๆขาจระเข้มีตัวเล็กตัวใหญ่คำว่าธรรมชาติคือต้องแตกต่างนะคะ ก้นกระเป๋าสวยมาก ลวดลายไม่ซ้ำกันเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหน้าด้านหลังของแท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะพี่ๆค่ะ อุ้ยรุ่นนี้คือถือออกมาแล้วสวยมาก ด้านหน้านี่ใส่เป็นเครื่องสำอางได้นะคะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยใส่ได้นะคะ พี่ๆค่ะใส่แบบกระจุงกระจิ๋มอะไรอย่างเงี้ย แบบของเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยใส่ได้ดีใส่ได้สบายเลยค่ะ โทรศัพท์มือถือใส่ได้สบายใส่เงินสดได้หลายแสนเลยนะคะ พี่ๆค่ะดูด้านใน <coughs> ขออภัยค่ะ ช่องใส่ตังเนี่ยพี่ๆขาแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบสามารถใส่ได้อย่างสวยงามและเป็นระเบียบและเวลาพี่ๆหยิบจับหยิบใช้สะดวกที่สุดเลยสองช่องนี้สามารถใส่ book bank ใส่มือถือใส่เงินเหรียญมีช่องใส่บัตรตรงนี้พี่ๆดูตรงนี้นะคะ มีช่องใส่บัตรตรงนี้นิดนึง ทีนี้ถ้าเกิดว่าถ้าต้องการใส่บัตรเยอะๆใส่ตรงนี้ได้อีกใส่ตรงนี้ได้อีกใส่เป็นแนวตั้งได้เลยเสียบตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะราคาใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สีพิเศษมีสองใบตัดสินใจนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะพี่ๆคะอุ้ยรุ่นนี้สวยอ่ะสวยมากสี rose gold คือสวยเลิศจริงโอ้ต่อกันที่สีแดง สีแดงน้องเอกก็ไม่ได้มีมากนะคะพี่ๆค่ะไม่ได้มีมากนะน้องจีนจ๋าเดี๋ยวหยิบให้พี่อีกใบหนึ่งนะเดี๋ยวน้องเอกให้ดูอ่าถ้าถ้ามีมากกว่าหนึ่งก็จะหยิบให้ดู คือถ้าพี่ๆชอบสินค้าในคลิปวิดีโอนี้แคปภาพแล้วทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะ พี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดโทรมาแล้วน้องเอ๋ตัดสายทิ้งหรือน้องเอ๋ไม่รับคือน้องเอ๋ทำคลิปอยู่หรือว่าน้องเอ๋ไลฟ์สดอยู่ พี่ๆขาพี่ๆเมมเบอร์น้องเอ๋แล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์นะคะ ต้องขอโทษขออภัยในบางจังหวะด้วยนะคะ นี่นี่ค่ะ พี่ๆขาสีแดงสดหนังสวยมากผลิตจากจระเข้ตัวใหญ่ คือไซส์เก้านิ้วอ่ะพี่ๆขามันจะต้องจระเข้แบบอายุห้าปีขึ้นไปอ่ะเฉพาะค่าเลี้ยงดูจระเข้ที่มีอายุขนาดนี้ค่าเลี้ยงดูค่าน้ำค่าไฟค่าแรงนะคะค่าคนเลี้ยงเนี่ย เกินหมื่นอยู่แล้ว แต่ละตัวเฉลี่ยมาเกินหมื่นอยู่แล้ววัตถุดิบเนี่ยค่าวัตถุดิบมหาศาลมากเลยนะคะพี่ๆขาแต่ว่าราคาจากน้องเอ๋เนี่ยก็เป็นราคาที่ถูกตาแตกมาก สีแดงแม้แต่ก้นกระเป๋าใส่หนังจระเข้ให้ด้วย ด้านหน้าฝากระเป๋าโอ้ยพี่ๆค่ะ ความสวยความเลิศนะคะ ความปังและใช้ดีมากพี่ๆรุ่นนี้นะลูกค้าน้องเอ๋เนี่ยซื้อกระเป๋าจากน้องเอ๋ไปหลายใบนะถ้าอยากจะหากระเป๋าแบบ everyday look แบบใส่ของแบบที่เราพกกันประจำประจำอย่างเงินอย่างบัตรอย่างโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยพี่ๆขาเครื่องสำอางนิดหน่อยเนี่ยพอลูกค้ารับไปประทับใจบอกโอ้โหรุ่นนี้พี่ยกให้เลยนะใช้งานดีสุดๆเลยพี่ๆขาด้านในสีแดงค่ะ ช่องใช้งานเยอะเลยนะคะซับในเป็นซับหนังผสมผ้านะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีแดงวายโอ้ยสวยสวยทุกคนค่ะ คือจระเข้ตัวใหญ่ลวดลายค่อนข้างแบบลึกและชัดนะคะพี่ๆค่ะฉ่ำมากสีแดงวายสวยสวยช้ำฉ่ำหูหิ้วโอ้ยทุกใบจะมีหูหิ้วแล้วก็จะมีสายสะพายให้ย้ำไซส์นะคะไซส์เก้านิ้วสูงห้านิ้วนะคะสองนิ้วครึ่งคือวัดจากตรงนี้จนถึงกระเป๋าหน้าเลยนะพี่ๆนะถึงกระเป๋าหน้าเนี่ยสองนิ้วครึ่งเลยนะโอ้โหตัวนี้คือค่าแรงสูงพี่ขาเห็น detail ไหมสองซิปบวกฝาหน้านะคะก็จะไม่ได้เรียบง่ายแล้วก็จะไม่ได้ทำเสร็จง่ายๆด้วยจะเป็นรุ่นที่ขายดี ทุกครั้งที่รีวิวก็คือหมดทุกครั้ง แล้วก็ ปีหนึ่งจะมีเข้ามาประมาณ สองสาม รอบ เข้ามาทุกรอบคือหมดทุกรอบ เพราะว่าเข้ามาแต่ละครั้งก็แค่ สิบ กว่าใบเต็มที่หนูให้ ยี่สิบ ใบ พี่ๆค่ะ อันนี้คือคุ้มมากจริงๆ น่าใช้มากจริงๆแล้วสวยมากจริงๆนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ โอ้โห สีม่วง สวยมาก พี่ๆค่ะ ด้วยความที่แบบโดดเด่น แล้วผลิตจากจระเข้แท้แล้วสีสันหายากนะคะ ถ้าพี่ๆต้องการงานหายากสวยแข็งแรงทนทานและใช้งานดี นึกถึงน้องเอ๋เลย น้องเอ๋มีให้จัดให้จัดหนักจัดเต็ม โอ้โห ม่วงค่ะพี่ๆขาดูช้าๆชัดๆดูความเงาก่อน ถือแล้วไม่เงาไม่โดดไม่เด่นยังไงไหว บริเวณแบบคือผิวหนังของจระเข้ก็แบบล่องลายลวดลายคือแบบลึกและชัดมาก เพราะว่าเป็นจระเข้ตัวใหญ่ใช่ไหมคะพี่ๆขานี่ด้านหลังอู้ดูก้นกระเป๋าสีม่วงพี่ๆขาหนังที่ใส่ให้คือใส่ให้แบบไม่ยั้งเลย สวยและใช้ดีน่าใช้แบบถือได้ทุกวันนะคะ เข้าได้กับเสื้อผ้าทุกสไตล์แน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ ใช้แล้วชอบแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะเนี่ยฝาหน้าตรงเนี้ยใส่ของได้อีกเยอะเลยอะของชิ้นเล็กชิ้นน้อยหนูแนะนำกระเป๋าใบนี้ถ้าท่านไหนไม่ต้องการกระเป๋าหนักนะคะ เช่นไม่ต้องการกระเป๋าหนักไม่ได้ใส่สัมภาระเยอะ แต่ถ้าเป็นของชิ้นเล็กชิ้นน้อยของสำคัญหนูแนะนำตัวนี้ค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปสีเทาพาสเทล สวยละมุนเรียบหรูดูดี ดูแพงดูโดดเด่น ดูสะดุดตาดูสว่างมากเลย พี่ขาสีเทาสนใจนะคะทักแชทมาหาน้องเอ๋เลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ ยังมีของแถมให้ทุกออเดอร์เหมือนเดิมนะคะ พี่ๆขาของแถมก็ผลิตจากหนังแท้นะ มีค่าฟอกค่าเคมีค่าแรงนะคะ ช่วงนี้เป็นนี่น้องช้างใส่อันนี้คือผลิตจากหนังวัวแท้แกะลายช้างงานมือนะคะ ราคาขึ้นห้างไม่ต่ำกว่า สามสี่ร้อย บาทพี่ๆค่ะงานฝีมือต่อให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ค่าวัตถุดิบก็ไม่ได้ธรรมดานะคะ บวกค่าแรงอีกนะคะพี่ๆค่ะนี่สีเทาอุ้ยสวยมาก สวยจริง ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้บวกกับของแถมที่ที่น้องเอ๋หามาให้พี่ๆค่ะสวยมาก หนังเนี่ยน้องเอ๋คัดมาพี่ขาแผลลึกแผลยาวไม่มีโดยธรรมชาติน้องเนี่ยจะเป็นสัตว์ดุร้ายนะคะ ถ้าจะหาผิวสวยๆอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ พี่ๆขาดูเปิดออกมาโอ้โหใต้ฝากระเป๋าตรงนี้ก็จะเป็นหนังวัวด้วยนะคะ พี่ๆดูช่องใช้งานข้างในนี่นี่ นี่ขอบตรงนี้ก็ใส่หนังจระเข้ให้ พี่ๆได้ไปพี่ๆจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน หากระเป๋าหนังจระเข้นะคะ ที่แบบสวยคุ้มใช้งานดีนะคะ ดีไซน์เก๋เลิศในราคาเบาๆ มาหาที่น้องเอ๋ได้เลยนะคะ อยากได้สีไหนมีกี่ใบพี่ขอเลือกลายได้ไหม เลือกได้เลยพี่อยากได้สีเทาเข้มค่ะ เดี๋ยวหนูถ่ายภาพให้เลือกตึงๆๆเลยนะคะ พี่ๆจะได้ใบที่ถูกใจไปไว้ใช้งาน ชอบลายเล็กลายใหญ่บอกเพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยน้องจะไม่เหมือนกันเลยแม้แต่ใบเดียวนะพี่ๆนะอ่าจระเข้มีตัวเล็กตัวใหญ่ลายใหญ่ๆก็จะดูดุดันดูแบบล่องลวดลายลึกๆชัดอย่างนี้นะคะ มันก็เป็นตามธรรมชาตินะคะ ทีนี้บางท่านก็จะชอบเล็กบางท่านก็จะชอบใหญ่ น้องเอ๋เข้าใจนะคะ พร้อมที่จะให้พี่ๆได้เลือกนะคะอุ้ยสีเทา โอ้ยสวยอะค่ะ สวยมากเลย ต่อไปนะคะ อีกหนึ่งสีที่ขายดีมากเลยสีน้ำตาลช็อกโกแลต ซึ่งเป็นสีที่แบบสวยคลาสสิกเรียบหรูดูดีเข้าได้กับเสื้อผ้าทุกแบบทุกสไตล์ พี่ๆค่ะสีน้ำตาลช็อกโกแลตค่ะ โอ้โห เห็นหนังแล้วรู้เลยว่าเป็นจระเข้ตัวใหญ่ ใหญ่ ลายเนี่ยใหญ่มากนะคะ คือบริเวณเกร็ดมังกรเนี่ยหนังเขาจะเป็นเกร็ดซ้อนๆกันเล็กๆนะคะ ไม่ค่อยมีตารางใหญ่ๆให้เห็น ถ้าเห็นตารางใหญ่ๆเมื่อไหร่พี่ๆรู้เลยว่าเจ็ดปีเอาไม่อยู่แปดปีเอาไม่อยู่แล้วอู้ยเปิดออกมาสวยเงามากเลยค่ะพี่ๆค่ะ และไปต่อที่สีต่อไปพี่ขอขาเรียบด้วยจ้ะ <coughs> สีดำน้องเอ๋มีท้อง มาด้วย และได้ราคาเท่ากันทั้งนั้นที่ท้องเนี่ยจะเป็นบริเวณที่แพงนะคะพี่ๆขาแต่ว่าน้องเอ๋มีไม่กี่ใบ น้องเอ๋จัดท้องให้ด้วยในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พี่ๆอยากได้เป็นขาเรียบเกร็ดมังกร หรือว่าเป็นหนังท้องสีดำมีให้เลือกสองแบบ มีไม่มาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้กระเป๋าหนังจระเข้แท้ไปไว้ครอบครองไซส์เก้านิ้ว สูงห้านิ้วหนาสองนิ้วครึ่ง พี่ๆดูท้องและดูขาเรียบเกร็ดมังกรพร้อมกันนะ คือเกร็ดมังกรหนังจะเล็ก แล้วก็จะเป็นเกร็ดซ้อนกันเป็นเรื่องปกติเลย มันเป็นความงามตามธรรมชาติ ผิวจะไม่ได้เรียบเนียนเหมือนผ้าพียูหรือพลาสติกนะจ๊ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ โอ้โห จระเข้ตัวใหญ่มากนะคะ อยากได้ท้อง อยากได้เกร็ดมังกร บอกได้เลย โอ้โห ราคาคือดีมาก พี่ๆค่ะ ถูกกว่านี้ก็ไม่มีแล้ว หาไม่ได้แล้วจริงๆ ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ ตัวหนึ่งทำได้แค่ใบเดียวแค่นั้นแหละค่ะพี่ๆค่ะ เพราะว่าบริเวณเกร็ดมังกรเนี่ยคือจระเข้มีสี่ขานะคะ แต่ว่าขาหน้าเขาจะเล็กนะ แล้วทีเนี้ยหนังไม่พอที่จะวางอย่างนี้หรอกค่ะ ต้องใช้ขาหลังนะคะอืมตัวหนึ่งได้แค่ใบเดียวจริงๆนะคะ สวยทุกใบสวยทุกสี ครบทุกสีเรียบร้อยแล้ว ชอบสีไหนทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ